สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมรายการคนปลูกบ้าน on YouTube นะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็จะมา พูดถึงเรื่องของ ขั้นตอนการปลูกบ้าน episode ที่2นะครับ <coughs> episode แรกผมพูดเรื่องของ การทำเสาเข็มไว้แล้วนะครับถ้าใครๆอยากกลับไปดูก็ดูได้ที่ลิงก์ตรงนี้ผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับเรื่องการทำเสาเข็ม episode นี้เป็นเรื่องของ ขั้นตอนที่สร้างต่อจากเสาเข็มคือเรื่องของการทำฐานรากนั่นเองนะครับแล้วก็ตอหม้อนะครับ โดยผมก็จะเปิดรูปแล้วก็จะพูดบรรยายไปนะครับก็จะเป็นในแนวพอดแคสต์อะไรเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเพื่อไม่เสียเวลานะครับ รูปแรกนะครับก็เป็นรูปกราฟิกนะครับก็ยืมรูปมาจาก SCG นะครับ ฐานรากคืออะไรนะครับฐานรากก็คือ ส่วนที่ ต่อจากตัวเสาเข็มเพื่อทำที่ในการรับน้ำหนักที่ส่งถ่ายมากับตอหม้อและมาจากตัวเสาบ้านอีกทีหนึ่งนะครับตามรูปนี้เลยนะ เห็นไหมฮะ ตัวบ้านจะส่งคานผ่านลงมาที่ตัวตอหม้อตอหม้อก็จะกระจายแรงผ่านฐานรากลงไปสู่เสาเข็มแต่ละต้นนะครับโดยปลายเสาเข็มก็จะต่อกับบนพื้นดินที่แข็งๆที่ผมได้พูดไปแล้วใน ตอนแรกนะครับ <coughs> ทีนี้ฐานรากก็จะมีในการสร้างบ้านทั่วไปก็จะมีอยู่2แบบคร่าวๆง่ายๆนะครับก็คือฐานแบบเสาเข็มมีฐานเสาเข็มคือฐานลึกกับฐานที่ไม่มีเสาเข็มคือฐานแผ่นะครับ ฐานที่มีเสาเข็มก็จะเห็นว่าตัวเสาเข็มเนี่ยก็จะต่อลงบนพื้นดินคุณภาพดีมีตัวฐานรากคือตัวนี้แล้วก็ต่อหม้อขึ้นมานะครับพ้นดินตรงนี้นะ อีกแบบนึงคือแบบตื้นคือเป็นแบบที่ชั้นดินคุณภาพดีเนี่ยมันอยู่ตื้นต่อเสาเข็มได้ไม่ลึกพอนะครับเราก็จะทำการทำฐานรากเรียกว่าฐานแผ่ซึ่งส่วนใหญ่มักจะทำในกรณีที่ดินแข็งๆจริงๆเช่นอยู่ตีนเขาอยู่ใกล้ภูเขานะครับก็ใช้วิธีใช้ฐานแผ่หรือว่าจะเป็น โครงสร้างที่มันรับน้ำหนักไม่เยอะเช่นรั้ว หรือโครงสร้างที่รับน้ำหนักไม่มากก็จะใช้ฐานแผ่แทนนะครับ อันนี้เป็นรูปของฐานแผ่ไหมฮะจะเห็นว่าตัวฐานรากเนี่ยจะกว้างใหญ่ แล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่และมีตอหม้ออยู่ตรงกลางนี่คือฐานแผ่นะจะไม่มีเสาเข็มอยู่ข้างใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับอย่าลืมถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู episode หนึ่งนะในเรื่องของเสาเข็ม การต่อเสาเข็มก็กลับไปดูได้ผมทำลิงก์ไว้นะครับ เมื่อต่อเสาเข็มเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเสาเข็มโผล่มาลักษณะนี้นะครับ เราก็จะทำการตัดเข็มหยาบนะครับคือเข็มที่โผล่พ้นดินมาเราก็จะทำการตัดหยาบเอาไว้ นี่คือรูปใกล้ๆนะครับจะเห็นว่าเสาเข็มที่ตัดหยาบแล้วเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้เราก็จะเอารถแบ็คโฮเล็กมาขุดเพื่อจะเตรียมทำฐานรากต่อไป นะครับ นี่ก็เป็นตัวฐานรากรวมแบบ มีหลายเข็มอยู่ในอันเดียวกันนะครับ อันนี้เหล็กมาแล้วนะครับเหล็กที่ใช้ทำ เหล็กโครงสร้างได้ทำตัว footing หรือฐานรากมาละมากองรวมกันไว้ ถ้ายังไม่ได้ มาดูก่อนว่าตัวเหล็กก็จะได้รับมอก.เป็นเหล็กข้ออ้อยตามแบบนะครับ ถ้ายังไม่ได้ใช้งานแล้วก็หาผ้ายางหรือสแลนมาคลุมไว้ก่อนนะเพื่อกันความชื้นกันสนิมนะฮะ ที่เห็นกองนี่คือแบบ ที่ใช้ทำหน้าที่ในการเข้าแบบการทำฐานรากบ้านผมจะเลือกใช้เป็นแบบเหล็กนะครับแบบนี้ก็จะมีหลายแบบทั้งแบบเหล็กแบบไม้แบบปูนอะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับ เมื่อเรา เตรียมพร้อมหลุมทำฐานรากแล้วเราก็จะทำการเทลีนไอ้นี่ไม่ใช่ footing นะครับไม่ใช่ตอม่อไม่ใช่ฐานรากนะเป็น เทลีนหยาบนะครับเพื่อจะรองรับ ตัวเหล็กแบบเพราะถ้าเราไม่เทลีนเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าดินเนี่ยมันจะแตกระแหงเป็นลักษณะนี้นะถ้าเราไม่เทลีนไว้เนี่ยถ้าเราเอาเทปูนลงบนเลยเนี่ยปูนมันจะแทรกมาในเนื้อดินทำให้ความแข็งแรงของฐานรากก็น้อยลงเพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะทำการเทลีน หยาบทุกครั้งนะครับที่ก้น หลุมของฐานรากนะครับ <coughs> นี่แกะแบบออกแล้ว หลังจากที่เราแกะแบบออกเราก็ทำการตัดเข็มละเอียดอีกทีนึงเมื่อกี้ตัดหยาบเห็นไหมตัดหยาบก็จะเห็นเป็นตอมเสาเข็มโผล่อยู่ พอเราตัดเข็มปุ๊บ ก็จะเห็นหัวเข็มโผล่มาเล็กๆตรงนี้นะครับระยะความสูงความหนาของฐานรากและความสูงของเข็มที่เหลืออยู่พวกนี้ตามแบบเลยนะครับไม่ใช่ตัดมั่วๆนะ เหล็กเส้นที่โผล่มาใช้ทำหน้าที่ในการยึด เหล็กแบบของตัวแบบฐานรากไม่งั้นเนี่ยมันจะเคลื่อนเวลาเราเทปูนได้นะครับ ดูใกล้ๆนะ เมื่อทำการตัดเข็มหยาบเข็มละเอียดแล้วเนี่ยก็ทำการล้างหัวเข็มให้สะอาดนะครับพวกเศษปูนเศษขี้ดินต่างๆก็ล้างหัวให้สะอาด แล้วทำการขึงเอ็นเห็นไหมเห็นเอ็นไหมเนี่ยขึงเอ็นไว้นะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะทำการตีเต้าเส้นยาแดงเพื่อจะดูว่า จุดของตอหม้อหรือคานที่เราลงเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งของฐานรากพอดีของหัวเข็มพอดี แล้วนี้เรามาดูแบบเห็นไหมฮะ ลูกศรที่ชี้นี่คือตำแหน่งของตอหม้อนะครับซึ่งก็จะอยู่ตรงกลางของจุดตัดของเส้นราก ตามแบบพอดีนะ ทำการตีเต้าแล้วคือเอาเส้นยาแดงมาตีมาดีด รูปนี้ก็จะเห็นว่าเส้นที่มันลากตัดกันเนี่ยจุดตัดเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งของหัวเข็มพอดีนะครับอาจจะไม่ตรงกลางเป๊ะๆเยื้องได้นิดหน่อยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าดูต้นรูปนี้เห็นไหมฮะจุดตัดเนี่ยมันจะอยู่หลุดเสาเข็มเลยนะครับ เสาเข็มทั้งหมดมี52ต้นนะมีต้นนี้ต้นเดียวต้น B11 เนี่ยต้นเดียวที่ตัวหัวเข็มเนี่ยไอตัว หัวเนี่ยมันเยื้องศูนย์ก็เรียกเยื้องหัวเข็มนะครับทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะ มันเยื้องแล้วทำไงดีเราสร้างไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะเข็มมันจะวางอยู่เยื้องกับฐานรากเนี่ย เส้นรอบนอกนี่คือเส้นของฐานรากนะ เส้นนี้คือเส้นจุดแกนกลางฐานรากซึ่งมันอยู่เยื้องหัวเข็มไม่ได้นะครับ เราก็ต้องแก้วิธีแก้ก็มีหลายแบบตั้งแต่ดึงเข็มเดิมออกตอกใหม่หรือตอกใหม่เข็มใหม่เพิ่มเสริมขึ้นไปข้างๆกัน หรือไม่ต้องตอกเพิ่มแต่ทำการขยายขนาดฐานรากออกมีการเพิ่มเหล็กเสริมที่คานนะครับมีหลายวิธีมากขึ้นอยู่กับวิศวกรคำนวณตรงนี้ผมจะไม่ลงลึกไปนะครับ ต้องให้วิศวกรคำนวณว่าบ้านของท่านเหมาะกับ การแก้ไขแบบไหนแต่ต้องแก้นะครับทำเลยไม่ได้นะ ทีนี้ผมก็ไปดูแบบ บ้านผมเนี่ยไอ้ต้นเสาต้นเนี้ยคือต้นนี้B11 คือต้นนี้นะครับซึ่งต้นนี้เนี่ยมารองรับน้ำหนักแค่ห้อง glass house เท่านั้นเองนะครับไม่ได้รองรับน้ำหนักชั้น 2 เสาขึ้นมาแค่นี้เองข้างนี้ก็เป็นหลังคากระจกไม่ได้เป็นหลังคาไม่ได้เป็นคานปูนอะไรที่มันไม่หนักหนานักเพราะวิศวกรก็เลยบอกว่าเสาต้นนี้ของผมเนี่ยใช้วิธีแค่ขยายขนาด ตอหม้อแล้วก็คานก็พอแล้วนะครับก็จบไม่ต้องทำอะไรวุ่นวายนะ แต่บ้านเพื่อนเป็นยังไงเสาต้นนี้อยู่ตรงไหนของบ้านต้องดูด้วยนะครับดูการรับน้ำหนักด้วยนะ พอเราได้ตำแหน่งที่โอเคแล้วเราก็เอาเหล็กที่ได้มาในรูปแรกๆเนี่ยมาทำการ ดัดเข้าแบบนะครับด้วยเครื่องดัด ออกมาเป็นตะกร้อลักษณะนี้นะครับคือเหล็กเสริมนั่นเอง ทีนี้เหล็กเสริมที่จะใส่ไปเนี่ย ไซส์ของเหล็กระยะห่างระหว่างเหล็กผูกตัวเหล็กที่มาผูกช่องว่างเหล็กราวกลมเหล็กข้ออ้อยต่างๆเนี่ย ต้องตามแบบด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำแบบไหนก็ได้นะครับผู้รับเหมาต้องทำตามแบบด้วยนะ อันนี้เป็นตัวตอหม้อนะครับ อันนั้นมาดูแบบเห็นไหมฮะความสูงของ คอนกรีตหยาบความสูงของลีน ขนาดของเหล็กไซส์ของเหล็กที่ผูกนี่ต้องเป๊ะๆตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆถ้ามีเวลาก็ลองเดินตรวจดูได้นะครับว่าเหล็กผูกตรงไหมนะทีนี้ก็จะเอาแบบมาเข้ากันนะครับเข้าแบบกันนะบ้านผมใช้แบบเหล็กนะแบบเหล็กข้อดีของแบบเหล็กก็คือสามารถใช้ซ้ำได้เรื่อยๆเข้าเสร็จแกะออกใช้ได้แห้งแล้วก็เข้าซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้งานเรียบร้อยสวยงามข้อเสียคือมันมีราคา ถ้าผู้รับเหมาคนไหนจะใช้แบบเหล็กก็ต้องซื้อทิ้งไว้เลยนะครับแต่มันก็ใช้ไซส์อื่นได้เรื่อยๆไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ แต่นี้มันก็มีแบบอื่นอีกคือแบบไม้เห็นไหมนี่เป็นแบบไม้นะผมรูปผมเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อดีของมันคือถูกแล้วก็ทำง่ายนะครับข้อเสียคือมันใช้ซ้ำไม่ได้เทปูนแล้วมันก็จะเสียหายแล้ว แล้วก็ถ้าเราทิ้งไม้ไว้กับดินเนี่ยมันก็เป็นแหล่งอาหารของปลวกอีกนะครับ อันนี้เป็นแบบที่เป็นอิฐบล็อกเห็นไหมครับเอาอิฐบล็อกมาก่อข้อดีก็คือมันก็ถูกเหมือนกันแล้วก็ง่าย แล้วก็สามารถทิ้งไว้กับแบบได้เลยไม่ต้องมานั่งคอยแกะแบบออกเพราะว่ามันเป็นปูนไงเทลงไปในอิฐบล็อกเลยทีเดียวแต่ข้อเสียคือมันก็มีโอกาสแตกหักเสียหายได้แล้วก็ มันต้องมายุ่งยากในการ เข้าแบบเหล็กนี้อีกนะ แต่ก็แล้วแต่ ผู้รับเหมาของเพื่อนๆนะครับจะใช้แบบไหนก็ได้ไม่ผิดนะ เมื่อทำการเข้าแบบไปเรื่อยๆแล้วก็ทำการ ตีเอ็นขึงซ้ำ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะให้ดูลูกปูนไหมฮะทุกการเข้าแบบไม่ว่าจะเป็นตอหม้อ footing หรือแม้กระทั่งเสาก็ต้องมีลูกปูนเล็กๆเนี่ยเพื่อรองไว้เพื่อกันไม่ให้แบบเนี่ยมันเหล็กเสริมขยับไปชิดเพราะถ้านึกภาพเหล็กเสริมขยับไปชิดแบบเนี่ยเวลาเทปูนเหล็กมันจะโผล่มาก็ไม่ดีเนาะ <coughs> ปูนมาแล้ว ก็ไล่เทปูนไปนะครับ เทไปนะ เทปูนหลังจากเทปูนก็ต้องมีเห็นไหม ช่างกำลังใช้อุปกรณ์งวงช้างยาวๆเนี่ยจี้มาเรียกว่าเครื่องจี้ปูนหรือ vibrator นั่นเองนะครับ vibrator อย่าคิดมากนะครับเครื่องจี้ปูนนะ จี้เพื่อให้ปูนเนี่ยมันเข้ากันเพราะว่าถ้าปูนลงไปแล้วเนี่ยมันไปกองข้างใต้ มันก็จะทำให้ส่วนผสมไม่ดี จี้ให้มันเข้ากันถ้า จี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องทำการเอา เหล็กโดยใช้ manual ก็ใช้วิธีใช้มือจิ้มจิ้มจิ้มลงไปอีกนะเพื่อจะกำจัดเขาเรียกไม่ใช่กำจัดเขาเรียกว่าเพื่อให้ส่วนผสมของปูนที่เทในแบบเนี่ยมันเข้ากันได้ดี เสร็จแล้วก็อาจจะฉาบหน้ามันสักหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับ และเพื่อปิดกลบร่องรอยต่างๆไม่ให้มี ช่องว่างนะครับ แกะแบบออกถ้าตรงไหนมีรูตามดก็จะใช้ตัวอะคริลิกเสริมเป็นซีเมนต์ซ่อมแซมโครงสร้างมาเสริมได้นะครับ แกะแบบแล้วเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นได้ถ้าแบบปูนจะได้เป็นแบบสวยงามอย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ต้องทำการบ่มปูน วิธีบ่มก็มีหลายแบบของผมใช้วิธีทาน้ำยานะครับ แล้วก็เอาพลาสติกพันน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาบ่มคอนกรีตนะครับ ทารอบเหล็กแล้วก็เอาพลาสติกเนี่ยพลาสติกแรปเนี่ยฮะ พันรอบข้อดีของแบบนี้ก็คือ มันทาทีเดียวแล้วพลาสติกแรปทีเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรต่อนะครับเหงื่อปูนที่ออกมาก็จะกักอยู่ในพลาสติกนะก็จะทำให้พลาสติกปูนไม่สูญเสียน้ำทำให้ปูนแข็งแรง หรือบ่มโดยวิธีเอากระสอบทรายเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเอากระสอบทรายมาวางปูๆแล้วก็บ่มก็ได้แต่ข้อเสียของวิธีกระสอบทรายคือต้องรดน้ำเพื่อให้ปูนมันชื้นตลอดเวลา ถ้ารดทีเดียวแล้วแห้งปล่อยแห้งก็ไม่ดีนะครับ ก็ต้องมารดบ่อยๆ หรือบางคนก็อาจจะเอาดินกลบเลยเอาดินกลบหลุมเลย แต่ดินกลบหลุมเลยก็ต้องมารดน้ำใส่อยู่ดีนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ความถนัดของผู้รับเหมาแล้วก็ของช่างด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรูปที่กลบดินเรียบร้อยแล้วก็จะมีตอหม้อโผล่ขึ้นมาเพื่อเตรียมรองรับทำคานต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องคานก็จะพูดต่อใน episode หน้านะครับ ก็ episode ในเรื่องของขั้นตอนการปลูกบ้านผมจะพูดในเรื่องของวิธีหลักทางวิศวกรรม แล้วก็ทางสถาปนิกนิดหน่อยนะครับคร่าวๆเพื่อให้เจ้าของบ้านเนี่ยเวลาไปดูไซต์งานแล้วมันจะได้ดูออกนะว่าเราจะไปดูอะไรวะไม่ใช่เราลงรถไปเดินดูอะไรวะช่างทำอะไรวะเออเออเออแล้วกลับไม่ได้นะเราต้องรู้บ้างนะครับว่าเขากำลังทำอะไรเขากำลังผูกเหล็กเหล็กถูกไหมตามแบบหรือเปล่า หัวเข็มตรงหรือเปล่า เราไปดูไปคุยกับผู้รับเหมาได้ผู้รับเหมาอย่างน้อยเนี่ยถึงเราไม่ได้รู้อะไร แต่ผู้รับเหมาเขารู้ว่าเราเนี่ยพอที่จะมี knowledge อยู่บ้าง ไม่ใช่เขาทำอะไรมั่วตีเนียนไปถ้าเราไปพูดอย่างเงี้ยผู้รับเหมาเขารู้แล้วเอ้ยเจ้าของบ้านคนนี้เขารู้นะทำมั่วไม่ได้นะ มันก็เป็นข้อดีนะครับ ก็สำหรับ episode 2ในเรื่องของฐานราก footing และตอม่อก็จบแล้วนะครับ episode หน้าจะพูดเรื่องของคานคอดินต่อไปนะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมจะมาพูดเรื่องอะไรต่อ หรือจะเอาบ้านใครมารีวิวอีก จะไปพูดเรื่องความอะไรเกี่ยวกับบ้านอีกก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ